สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเกมของ Marvel กันนะครับ ซึ่งเป็นค่ายที่ทำภาพยนตร์ทำเกมทำ comic หรือการ์ตูนออกมาให้เราได้รับชมกันนะครับ หรือว่าเป็นสื่อบันเทิงเรียกง่ายๆนะครับ ซึ่งหนังเนี่ยเขาก็มีจักรวาล เอ็ม ซี ยู นะครับ จักรวาล Fox ที่ตอนนี้ดิสนีย์ซื้อมาแล้วนะครับ ก็จะมีพวกจักรวาลหลายออกไปแตกแขนงเลยนะครับ เป็น X-Men Avengers อ่าแล้วก็ตามจักรวาลอื่นๆด้วยนะครับ แบบแล้วก็มีเรื่องของแล้วก็จะมีพวก Multiverse อะไรอย่างงี้ด้วย และยังมีซีรีส์อีกนับไม่ถ้วนนะครับ ที่ก็มีค่อนข้างเยอะแล้วก็ โอเค ผมไม่พูด ผมไม่พูดนะครับ ก็ comic เนี่ยก็มีอีกหลายเล่มมากๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเกมของ Marvel กันนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนตอนนี้นะครับ ก็เริ่มแบบ Marvel มึงฟื้นตัว มึงเริ่มมึงเริ่มแบบ ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ Deadpool กับ Wolverine เข้าฉายเนี่ย แล้วก็มีเรื่องของ อาร์ ดี เจ เนี่ยจะมาเป็น Doctor Doom คือ อาร์ ดี เจ ถ้าใครไม่รู้จักเขาก็คือโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์หรือ Iron Man ของเรานั่นแหละครับ ซึ่งพวกเขาจะกลับมารับบทนี้ ซึ่ง Deadpool เนี่ยแน่นอนครับ เขาทำให้คนในโรงฮือฮากันค่อนข้างมาก แต่ผมก็รีวิวหรือว่าพูดคุยหลังดูไปความรู้สึกหลังดูอะไรเงี้ยนะครับ ออกไปได้ค่อนข้างเถื่อนเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ถือว่าสนุกนะไอ้เรื่องนั้นน่าสนุกจริงครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ อาร์ ดี เจ กลับมาเป็น Doctor Doom ไม่ใช่ Iron Man แต่เป็น Iron Man ด้านชั่วนะ ไอ้เรื่องนั้นทำให้ทุกคนเริ่มแบบตื่นเต้นกับ Marvel เริ่มกลับมาแบบเออ Marvel มึงเริ่มเออกูมีหวังแล้วนะ กูเริ่มมีหวังกับมึงแล้วนะ Marvel ก็จะมีการประกาศชื่อ Doomsday ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Secret War ที่เป็นประกาศชื่อออกมาประกาศรายชื่อประกาศหนัง และยังไม่พอยังมี Fantastic Four อีกนะครับ ที่เขาก็ได้เปโดร ปาสคาลนะครับ แล้วก็ใครอีกไม่รู้นะ ผมจำได้แค่นี้แหละครับ เออ ซึ่งก็จะมาในปีปีหน้านะ มีกัปตันอเมริกา Brave New World ซึ่งมันมีอีกเยอะเลยครับ ก็เอามาทำเป็นคลิปหนึ่งได้เลย ซึ่งมันทำให้แบบ เออ เราเริ่มรู้สึกว่า Marvel มันมันน่าฟื้นตัวจากเฟสสี่มาได้แล้วที่แม่งโคตรแบบ ที่มันทำให้เราทุกๆคนรู้สึกกับ Marvel มึงอะไรของมึงเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้พอมันเริ่มฟื้นตัวผมเลยว่าลองไปหาเกม Marvel เล่นดู ทีนี้ผมก็ไปเจอเกม Marvel ครับ ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ วันนี้เราเลยจะมานำเสนอเกม Marvel กันครับ คือเกมแรกที่เราจะนึกถึงในหัวเลยคือเกมแรกที่ผมจะนึกถึงเลยนะ นั่นก็คือเกม Marvel Super War ครับ นี่คือเกม Marvel ที่ผมนึกถึงเป็นอันดับแรกเลยเวลานึกถึงเกม Marvel เพื่อนผมก็นึกถึง เพราะมันเป็นเกมที่ทำให้เราแบบเราได้สัมผัสเกม Marvel จริงๆอ่ะเนี่ยสัมผัสจากมือถืออ่ะ อันอันนี้ไม่ใช่มือถือผมนะ มือถือผมอัดอยู่ อันเนี้ยทำให้เรานึกถึงแบบจริงๆจริงๆอ่ะเราแบบเราได้แบบเล่นเป็น Wolverine เราได้เล่นเป็น Winter Soldier ได้เล่นตัวละครที่เราชอบเหมือนมันเหมือนอ่ะประมาณมันคือเกมเหมือนเกม อาร์ โอ วี ครับ Super War อ่ะแล้ว gameplay ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับ เล่นเหมือน อาร์ โอ วี เป๊ะๆเลยครับ นี่ อาร์ โอ วี ห้า วี ห้า แอล โอ แอล แอล โอ แอล ย่อมาจาก Legend อะไรอะไร Legend of the of the Legend อะเอออะไรสักอย่างนั่นแหละ ซึ่งมันแบบเราเราไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเราเราแม่งเรากดเข้าเกมเนี่ยแล้วเราก็เล่นได้เลยอะ คือมันง่ายครับกับการที่เราจะทำแบบอะไรอย่างนี้ แล้วมันดีมากด้วยไงเกมเนี้ยคือทำออกมาได้ดีโคตรๆเลยแบบ โหผมไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดแล้วว่าแม่งสุดยอดมากเลย เนี่ย แล้วพอเราได้แบบสัมผัสมันไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมเลิกเล่นไปแล้ว กลับมาอีกทีนึงเพื่อนผมแม่งบอกเกมนี้ถูกปิดแล้ว ผมก็อะไรวะเกมเกมนี้มันถูกปิดได้ไง เพื่อนผมแม่งบอกว่า อ๋อ มีคนใช้โปร ผมก็เลยแบบไอ้เหี้ยไอ้พวกใช้โปรนี่มันทุเรศกังจริงๆ ผมก็เลยว่า อืม แม่ง คงคือตอนนั้นผมเสียใจมากแบบเสียแบบ เสียใจจัดอะนะครับ ก็ ปิดตำนานเกมไปอีกหนึ่งเกมครับ และพูดถึงเกม Marvel มันต้องมีไอเกมเฮี้ยนี้ขึ้นมาแน่นอนครับสำหรับคนที่เล่นในมือถือ Marvel Future Fight นะครับ เป็นเกมที่ทำให้ผมแบบ มันเป็นเกมที่ทำให้ผมรู้สึกว่า มันเล่นยังไงวะไอเฮี้ยกูงง มันมันไม่ใช่แนวเดียวกับของ Marvel Super War มันเป็นแนวเหมือน Injustice ในมือถืออ่ะ อืม มันเวลาเราเล่นมันก็แบบ มันต้องไปกดปุ่มตัวละคร ซึ่งมันระบบการเล่นมันยากและผมไม่เคยเล่นด้วย เคยเล่นอยู่แค่ครั้งสองครั้งอะแล้วมันแบบผมเล่นยากผมเลยไม่เล่นละ แต่ผมว่ามันก็เป็นเกมที่ถ้าแฟน Marvel เขาชอบ และเป็นเกมแนวเหมือนแบบ เอ่อ เกมแนวยังไงอะ เลือกตัวละครได้สามตัวละครอย่างเงี้ย คือมันน่าจะเป็นเกมที่เขารัก แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ปิดไปหรือยังนะ น่าจะยังไม่ปิดมั้ง เออ เดี๋ยวลองไปหาดูในมือถือแล้วกันเนาะ ถ้ายังไม่ปิดยังไงเดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมมาบอกแล้วกัน นะครับ เกม Marvel Avengers เกมนี้มันเพิ่งมาใหม่ มันมาใหม่ น่าจะ ก็ก็นานประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่า ถือว่านะ ไอเกม Marvel อ่า ไอเกม Marvel ที่อะไรวะจำชื่อไม่ได้ เกม Marvel Avengers เนี่ย ผมว่ามันก็เป็นหนึ่งในเกมที่กราฟิกก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ทำให้ สาวกสาวสาวกแฟน Marvel เนี่ย น่าจะตอบโจทย์กันอย่างมากมากเลยนะครับ อืม ก็ก็ลองไปหาดูกันใน Steam นะ ซึ่งผมบอกเลยว่า น่าจะแพงอยู่ <laughs> ภาพแม่งโคตรสวยอะนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูจากอันอื่นกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้เราก็น่าจะเข้าสู่คอมแล้วนะ ในคอมในเครื่อง PlayStation อะไรประมาณนี้กันแล้วนะครับ เราลองมาดูจากเครื่อง PlayStation ยุคเก่าๆกันก่อนครับ หรือไม่ก็ใน พี ซี นั่นแหละครับ ไอเกม Flame On อะไรพวกนี้ผมไม่รู้จักเว้ย Fantastic Four Flame On แบบ Blade ภาคสองอะไรเงี้ยผมไม่รู้จัก นะครับ แต่รู้จักเนี่ย Spider-Man Web of the Shadows นะครับ Spider-Man Homecoming อันนี้ไม่น่าใช่ครับ Spider-Man เอ่อ Marvel วี เอส โอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอพวกเหี้ยเนี่ยไม่ใช่ละ แต่ Spider-Man อะ Web of the Shadows เอออันเนี้ยผมรู้จักอยู่ Spider-Man Ultimate Spider-Man เออไอพวกเกมเนี้ยผมค่อนข้างรู้สึกว่าอืม คารวะนะ สมัยก่อนนี่ผมเห็นระบบการเล่นแล้วแม่งค่อนข้างที่จะสุดยอดเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เขาก็พัฒนามาเป็น Marvel Spider-Man ภาคหนึ่งกับภาคสอง แล้วก็ Miles Morales ภาค ภาคแยกของตัวเองด้วยนะครับ อืม ถือว่าดี ถือว่าดี นะครับ ไอเกมพวกนี้ผมไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่หรอก แต่ผมไม่เคยเล่นด้วยซ้ำมันแพงนะครับ ผมเกิดไม่ทันด้วยนะ เออ แต่ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆ ถือถือว่าเป็นเกมที่ผมลองไปดูแล้วมันน่าเล่นโคตรๆเลยที่ผมไม่เคยเล่นนะครับ เออ แล้วเราลองมาดูเกมอื่นกันบ้างครับ อย่างเช่น เกมตอนนี้เราเข้าสู่ยุค พี ซี ละรู้ยุคแบบ PlayStation สี่ ยุค PlayStation ห้า อะไรอย่างงี้แล้วนะครับ แบบยุคคอมโหดแล้ว นะครับ ก็จะมีเกมที่ผมนึกขึ้นมาได้ ในหัวเลย Lego Marvel Super Hero นะครับ เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าแบบสมัยเด็กไอ้กูอยากได้ กูอยากได้ อ้า กูอยากได้เลยครับ อืม ก็มันมีเนี่ย Lego Marvel Collection คือมันมีสองมันมีสองภาคมั้งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดมันมีสองภาค Marvel Super Hero ภาคหนึ่งกับภาคสองอืม ไอสองเกมเนี้ยผมบอกเลยว่าสมัยเด็กกับผมโคตรชอบเลย แล้วมันจะมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งเป็นการ์ตูน Marvel Lego นะครับ ซึ่งผมดูสมัยเด็กก็โอ้โหเหี้ยสนุกชิบหาย น่าเล่นมาก ซึ่งโอ้โห แบบ มันน่าเล่นมากๆ แต่กูไม่ได้ซื้อจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งถ้าถามผมมันมันมีนะ ขายใน Steam ราคาก็ประมาณ สองสามร้อย นะครับนะภาคแรก สามร้อย กว่าบาท ไอ้เหี้ย ตอนลดราคากูไม่ซื้อ ไอ้สัตว์ ภาคสอง สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ ราคาใกล้ใกล้ๆกันนะเนาะ เออ Puzzle Quest โอ้โหไอ้เหี้ย นี่ไง Marvel Ultimate Capcom โอเค เราก็จะมาพูดถึงเกมใน พี ซี ที่แบบเราไม่รู้จักกันบ้างนะครับ ไม่สิ ยังพูดไม่จบไอ้เอ้ย ไอ้ สัตว์ อ่ะ ก็จะมี คือมันเกม Marvel มันมันมีเยอะ แล้วมันกระจายด้วย มันทำให้เราต้องมาสร้างเป็นหัวข้อแบบ ต้องยิบย่อยเลย มันมันต้องแบบไปหาข้อมูลมาหลายวันอะ แล้วคือมันมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ในอย่างอย่างเกม Marvel บางเกมอะโหลดได้แค่ใน iPad อย่างเดียว บางเกมก็โหลดได้แค่ในมือถืออย่างเดียว บางเกมก็โหลดได้แค่บนคอมอย่างเดียว บางเกมก็เล่นใน PlayStation ได้อย่างเดียว หรือบางเกมแม่งเก่าเกินไป <laughs> กูไม่รู้จัก อะไรประมาณนี้คือคือมันเยอะมากๆครับ อืม แล้วก็มีแบบมันเยอะมากๆจนทำให้ผมหาข้อมูลไม่ค่อยจะเจอในเอ่ออะไรที่มันถูกต้องเท่าไหร่ นะครับ เรามาพูดถึงเกมที่ยุคปัจจุบันนี้เขาโคตรฮิต โคตรพ่อโคตรแม่ฮิตเลยดีกว่าครับ เออนะครับ เกมแรกครับ Marvel Super โอ้โห Marvel Spider-Man อันนี้เกมนี้ใครไม่รู้จักกูบอกเลยเชยนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เชยมากหรอก กูก็ไม่รู้จักเหมือนกันตอนแรกอะ่ะ กูเพิ่งรู้จักคนพี่เอกเขาเล่นนะ แล้วก็ Marvel Super Marvel Spider-Man เนี่ย เป็นเกมที่ทำให้เราเห็นว่า ไอ้เชี่ยเกม Marvel แม่งสุดยอดว่ะ แม่งน่าเล่นมาก กราฟิกแม่งโคตรสวยนะครับ เห็นหน้ากูเมื่อกี้ยัง หน้าไม่โคตรรั่วเลย นะครับ ก็แต่ภาคนี้ผมภาคหนึ่งอ่ะผมไม่ค่อยอินกับมันเท่าไหร่ มันมันดูแบบ ยังไงก็ไม่รู้นะครับ โห Future Evolution ไอสัตว์ในมือถือ Revolution ในมือถือกูเคยเล่นอยู่ไอสัตว์มึงไม่ต้องมาขึ้นให้กูเห็นหรอกไอ้เหี้ย โทษนะ ก็จะมี Spider-Man ภาคสอง Spider-Man Miles ซึ่งราคาเป็นพันขึ้นใครมีตังค์ก็ซื้อได้แต่กูไม่มีตังค์ผมไม่มีตังค์นะครับเนี่ยเราไปซื้อจอย จอยของปลอมด้วยเหี้ย เออมีอีกเกมหนึ่งกูลืมพูดเลย เกมที่วันนี้กูภูมิใจนำเสนอชิบหายนะ กัปตันอเมริกา Super Soldier เกม เป็นเกมที่กูตอนเด็กแบบ โอ้ shit กัปตัน กูกูปิดหน้าตัวเองเมื่อกี้ไปละ ก็เป็นเกมที่แบบผมเห็นตอนเด็กแล้วผมว่าโอ้สุดยอดเลยว่ะเฮียเกมนี้แม่ง ทำออกมาแบบ เฮ้ยแม่งน่าเล่นมากนะครับสมัยเด็กคือโอ้กูอยากเล่นนะกูอยากเล่นมากเลยอะ แบบ กูโคตรอยากเล่นอะภาพมันภาพมันสวยสถานการณ์มันดูสมจริงเสียงแม่งสุดยอดแม่งน่าเล่นมากทุกวันนี้กูไม่ได้เคยเล่นและอย่างหนึ่งแม่งไม่มีขายให้กูด้วยใน Steam นะไอ้เหี้ย แม่ง ก็นะครับเนี่ย PlayStation สามเนี่ย กูไม่มีไอ้ PlayStation หนึ่งกูยังไม่มีเลยกูมีแต่คอมเหี้ยเนี่ย ที่กูอัดคลิปเนี่ยเออ นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเสียดายมากที่ผมไม่ได้เล่นนะแต่ถ้าโหลดได้เนี่ยก็คงจะต้องไปโหลดเถื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง มันน่าจะมีขายเป็นแผ่นอยู่มั้งเป็นแผ่นแต่ไม่รู้ว่าแผ่นจริงแผ่นป๊อป แผ่นจริงแผ่นก๊อปนะครับอืม ก็เป็นแผ่นของ Xbox ซึ่งใครมีตังก็ไปซื้อกันนะครับแต่กูไม่มีตังแล้วกูหาไม่ได้ด้วยนะครับ ผมไม่อยากซื้อของปลอมนะครับผมอยากซื้อของแท้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป การพูดถึงเกม Marvel กันนะครับก็ ถือว่าเป็นเกมที่ ถือว่าเกมที่พวกผมที่ผมนำเสนอมาเนี่ย อ่าค่อนข้างที่จะเป็นตำนานนะครับแล้วก็เก่ามากๆด้วยบางเกมก็เก่าบางเกมก็ปิดตัวไปแล้วบางเกมก็ยังอยู่นะแล้วก็สภาพการเป็นลำลงอยู่ของมันก็ค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นแนวทางของการของคนที่อยากจะเล่นเกม Marvel นะครับแล้วก็อยากหาเกม Marvel เล่นนะอืมประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่แบบกูอยากเล่นนะแต่แบบ กูไม่มีตังค์ว่ะก็ลองไปหาเล่นในมือถือดูนะครับหรือว่าใครมีตังค์ก็ อาจจะซื้อแบบเกมมาเล่นอย่างนี้นะครับหรือว่าใครที่คอมไม่แรงมากก็ลองไปเล่นพวก Marvel คอมไม่แรงมากก็ลองไปเล่น Marvel เกม อะไร Marvel Snap อะไรอย่างงี้เออลองไปเล่นดูนะครับก็จะมีเกมแนวนี้นะกูไม่มีตังค์ นะครับกูซื้อแบทแมนหมดเลยนะเฮียจบ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ